สวัสดีค่ะ sudsapda นะคะญาญ่าอุรัสยาค่ะ รับบทเป็นแคลลี่สุวรรณรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ โดนัทมนัสนันท์ค่ะ รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะ พิมพ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบลูมวรินทร์ ยรุจนนท์รับบทนายแพทย์ภาคโลหารชุนครับ
สวัสดีครับ ผมต๊อกศุภกรกิจสุวรรณรับบทจ่าแซมสมานกุนันครับผม
สวัสดีครับ ธเนศวรากุณเคราะห์นะครับ รับบทผู้ว่านรงศักดิ์โอสถธนากรครับ
เอาตัวละครที่มีอยู่จริงก่อนก็ได้ค่ะ
มีความรู้สึกว่า มันต้องตั้งใจเป็นพิเศษครับ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ มีชีวิตอยู่จริงครับ แล้วก็ต้องทำการบ้านเวิร์กช็อปเยอะๆครับ จนสุดท้ายแล้วเราก็ ลุ้นฮะลุ้นแล้วก็ผ่านมันไปได้ครับผม
การมีชีวิตจริงเนี่ยยิ่งทำให้บางคนอาจจะคิดว่ายากนะตอนแรกเราก็คิดว่ายากนะแต่พออ่านบทเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาชีวิตจริงทั้งหมดของตัวจริงๆเนี่ยเข้ามาได้เพราะว่าเราจะต้อง follow ตาม story ของบทแล้วก็ตาม การเรียงซีนการเหตุการณ์เนี่ย มันจะต้องตามนั้นเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาหัวใจของตัวละครตัวจริงนะก็คือความรู้สึกที่ต้องรับผิดชอบอันใหญ่หลวง ในบทผู้ว่าเนี่ยที่จะต้องเป็นผู้บัญชาการปฏิบัติการนี้นะความห่วงใยคนที่อยู่ในถ้ำ ในฐานะผู้ว่านะแล้วก็การที่จะต้องบังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาและดีลกับผู้ บังคับบัญชาด้วยอันนี้มันเป็นภาระหนักก็ใช้อันนี้ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเรา เรียนรู้จากข่าวมาตลอดปี2ปีเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ สุดท้ายมันก็ไม่ได้เรื่องยากมากเกินไปนักเราเคยผ่านการรับบทคนที่มีชีวิตจริงอยู่บ้างแล้วกดดันตอนแรกที่ครั้งแรกๆนะครั้งนี้เลยไม่กดดันสุดท้ายเราได้คำตอบตัวเองว่าไม่ต้องไปกดดัน คนละคนกันเราไม่ว่าจะรับบทใครก็ตามที่มีชีวิตจริงอยู่เราทรีตว่าเป็นคนละคนกันในซีรีส์มันมีการเพิ่มเติมลดตัดทอนเพื่อให้สนุกสนานในความบันเทิงเท่านั้นนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่กดดัน
บทของหมอภาคเป็นบทที่มีความ ผสมผสานระหว่างความแข็งและอ่อนในตัวเอง เนื่องจากว่าด้วยความเป็นทหารนะครับชายชาติทหารอย่างที่เราทราบกันดีตามหน้าสื่อนะครับ พอได้มารับภารกิจการช่วยน้องๆหมูป่าเนี่ย ในจุดหนึ่งพี่ภาคต้องพาตัวเองเข้าไปเพื่อที่จะไปอยู่กับน้องๆ ซึ่งไม่ใช่แค่จะช่วยชีวิตของเขาให้รอดออกมา แต่ว่าในระหว่างนั้นที่อยู่ในถ้ำมันมีสภาวะที่กดดัน สภาวะที่ไม่เอื้อต่อชีวิตของเด็กๆ ตรงนี้พี่ภาคต้องถอดหมวกของความเป็นหมอเป็นทหารทิ้งไป แล้วก็ใช้ความเป็นพี่ชายความเป็นคุณพ่อ ซึ่งในชีวิตจริงพี่ภาคก็มีลูกชายนะ ผมรู้สึกว่าทั้งสองบทบาทนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องทำการบ้าน หนักพอสมควร เพราะว่าหนึ่งเราไม่ใช่ทหารสองเราไม่ใช่เรายังไม่ได้มีลูกของตัวเองนะฮะ แต่ว่า สิ่งหนึ่ง ที่เชื่อมโยงกับตัวเองได้โดยส่วนตัวคือ
พยายามให้รีแลกซ์
โอเค
เพื่อนพยายาม อยากลองมีไหม
ต้องรีบรีบมีลูกจะได้รับบทที่หลากหลายขึ้น
นั่นน่ะสิฮะ คือเรารู้สึกว่า มันตามชื่อของซีรีส์ครับถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวังเนี่ย ความหวังทุกๆคนน่ะ ที่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันทำให้ ทุกชาติทุกภาษาไปอยู่รวมกันได้แล้วก็แต่ละดวงความหวังเนี่ย จะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นแล้วออกมาได้ผมว่าอันนี้เป็นจุดเชื่อมโยงที่เรารู้สึกว่าการที่เราลุ้นไปกับเหตุการณ์ตอนที่มันเกิดขึ้นจริงเราเข้ามารับบทอันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าการทำการบ้านเนี้ยมันมีเป้าหมายอันเนี้ย ที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ผมก็เลยรู้สึกว่า พอเราเป็นคนที่มีเป้าหมายปุ๊บเนี่ยแล้วมันชัดเนี่ยจะเป็นบทที่มันยากจะเป็นการถ่ายทำที่มันยากเนี่ย มันมีเป้าหมายที่ไปได้ชัดเจน สำหรับผมนะครับ
ก็สำหรับย่านะคะ บทเคลลี่สุวรรณรัตน์นะคะ จริงๆเขาไม่ได้มีตัวตนแบบจริงๆไม่ได้มีคนชื่อนี้ แต่ว่าเขาเป็นตัวแทนของ Hydraulic Engineer ทั้งหมดที่มาร่วมภารกิจในครั้งนี้ค่ะ เป็นเหมือนแบบตัวแทนหมู่บ้านแล้วกัน เพราะว่าหน่วยของวิศวกรทางน้ำอะค่ะ ก็มีหลายด้านมากๆ จริงๆสำคัญค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่น้ำระดับน้ำในถ้ำมันถึงจุดที่มันแบบ no point of no return นะคะ คือภารกิจจะไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นทีมเนี้ยเขาก็แบบสู้พอสมควรค่ะ แล้วก็จะแบบเชื่อมโยงไปถึง ชาวบ้าน ในพื้นที่เชียงรายอะค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกับถ้ำ ว่าเราอะจะขออนุญาตทิ้งน้ำไปที่ไร่เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันจะเป็นความเชื่อมต่อของ
Spoil
เขารู้กันอยู่แล้ว
แซวแซวแซว
ตกใจหมดเลย เขารู้จากข่าวที่ได้ชมกันนะคะ ก็รู้ว่าแบบชาวบ้านเจ้าของไร่เขาก็จะแบบกระทบเยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าเราปล่อยน้ำเข้าไปในไร่ของเขาค่ะ ก็จะเห็นความสำคัญของแบบ การเสียสละของคนพื้นที่การช่วยเหลือของแต่ละหน่วยมันมารวมตัวกันยังไง ที่แปลกใหม่สำหรับย่าแล้วกันนะคะ ในเรื่องนี้คือต้องพูดภาษาอังกฤษค่ะ ต้องเวิร์กช็อปนานค่ะ เกี่ยวกับสำเนียง American accent ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องพูดไทยให้ไม่ชัด ก็แปลกดีค่ะ คือจริงๆอะภาษาอังกฤษ my first language อยู่แล้วอะค่ะ เพิ่งมารู้ณตอนที่ต้องเล่นเรื่องเนี้ยว่า my American accent มันไม่ American ขนาดนั้นค่ะ หนูเรียนอังกฤษโรงเรียนอังกฤษ like fluent like extremely British อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้ว่า อ๋อ เราพูดอเมริกันไม่ชัดนะ เลยต้องพูดภาษาอังกฤษให้ชัดขึ้น แล้วก็พูดไทยให้ไม่ชัดค่ะ เรื่องนี้
นี่ตรงนี้สุดยอดต้องดู ไม่จะเห็นกี่ครั้งนี่ญาญ่าจะต้องรับบทแบบนี้
อร่อยมากค่ะ
ก็ในเรื่องโดนัทรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในอุทยาน ซึ่งถ้ำหลวงเนี่ยตั้งอยู่ค่ะ จริงๆเราขอพูดในส่วนที่ตัวละครของโดนัทญาญ่าแล้วก็น้องนุ่นเป็นผู้หญิงแล้วกันนะคะ เพราะว่าพอเรานึกถึงปฏิบัติการนะคะ เราก็จะนึกถึงว่ามันต้องเป็นงานของผู้ชายแน่ๆเลย แล้วก็ไม่เคยมีใครพูดหรือว่า mention ถึงเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงในปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ ตัวนักเขียนเองเนี่ยเดน่ากับไมเคิลอะค่ะ ซึ่งเป็น showrunner ของเราด้วย เขาก็เลยเขียนบทผู้หญิงตัวละครผู้หญิงขึ้นมา 3 คน เพราะว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยได้มีส่วนร่วมในภารกิจมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วน่ะในปฏิบัติการจริงๆก็มีผู้หญิงเข้าร่วม แต่ว่าเขาทำให้เรา3คนเนี่ยมีภาพที่ชัดขึ้นมา ซึ่งในส่วนตัวของโดนัทที่รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย เรารู้จักพื้นที่ก็จริง แต่เป็นคนที่ไม่มีอำนาจที่สุดในเรื่องนี้เลย
อือฮึ
ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตทุกอย่าง แล้วก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ แต่ว่าระหว่างทางอะค่ะ ตัวพิมพ์เนี่ยเขาก็จะพยายามหา option หา solution หรือว่าช่วยทีมอื่นๆ ให้การทำงานนั้นนะมันเป็นไปได้ พิมพ์กับเคลลี่นะคะ แล้วก็น้องนุ่นเป็นเหมือนตัวแทนของผู้หญิงอะที่เราอาจจะไม่ได้มีเสียงมากในการทำงานนะคะ แล้วก็เป็นบทบาทที่คนอาจจะไม่ได้เครดิตในระหว่างปฏิบัติการจริงๆอะค่ะ ซึ่งเราทางทีมผู้สร้างเองอะค่ะ เขาก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มามีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนี้ เพราะว่ามันไม่ได้สามารถสำเร็จได้ด้วยแบบคนไม่กี่คน มันมีคนที่แบบมหาศาลมากๆที่อยู่ในภารกิจนี้ค่ะ ก็วันแรกที่ถ่ายก็ต้องเป่าผมให้ญาญ่าค่ะ เพราะว่า
Oh yeah
วันแรกเนี่ยที่เราถ่ายใช่
เฮ้ยจริงๆด้วย
ที่เราถ่ายทำกันนะคะเราทำกันตอนที่ช่วงโควิด
โควิด
ระบาด แล้วพอดีว่าดันมีคนที่ยังไม่ได้เข้าฉากนะคะ แต่แบบ
ไม่ได้เข้าเซตยังไม่ได้เหยียบไปถึงบริเวณพวกเราเลย
ยังไม่ได้เข้าเซต ยังไม่ได้ถึงเลยแต่ว่ามีคนที่สุ่มเสี่ยง ก็เลยทำให้เขาจำกัดคนในการออกกอง
อือฮึ
เราก็เลยสนิทกันตั้งแต่วันนั้น เพราะว่าโดนัทต้องทำผมให้ญาญ่าเป่าผมบ้าง
พี่โดนัทเป่าผมให้หนูพี่โดนัทถักเปียให้หนู
ถักเปียให้ญาญ่า
แล้วหนูทำอะไรให้พี่โดนัทบ้าง
เอ้ยหนูเป็นผู้นั่งในรถที่เขาขับรถได้ดีมาก หนูแบบหนูให้กำลังใจอย่างเต็มที่เพราะว่าโหแบบคือพวกเราลงพื้นที่จริงอะค่ะแล้วก็เราดันไปถ่ายในช่วงที่เสมือนจริงที่สุดก็คือ
ใช่แล้ว
the rainy season นะคะ
ใช่ใช่
ใช่เวลาใกล้เคียงกัน
เราทุก แค่เหยียบทีนึงก็แบบ ใช่ไหมคะแล้วตอนที่ขับรถอะ เสียวมาก เราต้องขับเร็วเพราะเราตื่นเต้น
ใช่แล้ว
เรา จะช่วยเด็กๆให้ได้อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็เรื่องตอนที่เกิดอะค่ะเราไปถ่ายทำในสถานที่จริงทั้งหมด
อือฮึ
ทำให้เขาเอาเราไปล็อกอยู่รวมกันที่เชียงราย
Yeah
มันก็เลยทำให้เราแบบสนิทกันนะคะเหมือน ตื่นมามันต้องเห็นหน้ากันทุกวันนะคะเราก็จะช่วยเหลือกันจริงๆในเวลาที่แบบถ่ายทำเหมือนอยู่ในปฏิบัติการจริงๆมีใครทำผมให้ไหม
เหมือนออกค่ายอะค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เป็นมุมโหดมันฮาแบบเป็น personal touch ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่โดนัทพูดอะครับคือต่างคนต่างต้องระวังแต่ว่าอาจจะทำยังไงต้องมาถ่ายหนังให้มันจบด้วยกันอย่างเงี้ยใช้เวลาด้วยกันเยอะพอสมควรนะทั้งในเซตและนอกเซตแล้วก็แบบ พูดคุยกันอะไรกันนะ
ก็ สถานการณ์ จริงแล้วเรามันเป็นสิ่งที่ production ใหญ่ฮะ ใหญ่แล้วก็ทำงานยากมากฮะยากแล้วก็เหมือนที่พี่เอกพูดบอกว่าใช่เรามีการคาดหวังเราเก่งกันมากแต่พอฟิล์มมันเดินไปแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันใช่เพราะว่า production เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกับทีมงานพอดีเขาเป็นทีมที่พร้อมแล้วก็ทำให้ทุกอย่างให้ทำให้เราเชื่อมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ย ผ่านไปได้โดยปาฏิหาริย์ครับ
อืม
ขอแก้ข่าวนิดนึง เขาไม่ได้ถ่ายฟิล์มแล้ว
พอมันเราเรียกว่ามันเดินพอมันเดินแล้ว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ประทับใจต๊อกมากต๊อกมาโอ้พี่เอกครับเนี่ยผมรู้พี่เอกเล่นนะผมเล่นเลยผมรับเล่นเลยประทับใจ
แต่เขาทำกันบ้านตลอดเป็นคนเดียวที่ต้องเดินไปอยู่ใน
ก็
trailer ตัวเอง
ใคร
พี่
อ๋อเราใช่ไหม
เพราะว่ากันบ้านเยอะ
ใช่ความประทับใจก็คือมี trailer เป็นของตัวเองนั่นน่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วเราใช้คุ้มที่สุดนะเพราะว่าเราไม่มีอย่างที่ตอกว่าไหนๆพูดแล้วพูด คือพอว่าปุ๊บเราก็ต้องเข้าเลยอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่งั้น
ซ้อม
ซีนต่อไปเราเละแน่เรารู้ก็
ต้องซ้อม
กระนั้นก็ยังมีเวลาที่มาเล่นกับญาญ่าเพราะว่าเวลาเหนื่อยๆปั๊บเห็นญาญ่าแล้วแบบเรา จะเรียกว่าหายเหนื่อยก็เหมือนจะเวอร์ไปคือไม่ได้หายเหนื่อยแต่มันว่ามันรู้สึกมัน สบายสดชื่นขึ้นญาญ่าหนาวจนปากสั่นเรายังถ่ายวิดีโอไว้เลยนะถ้าอยากดูมากระซิบดูแล้วได้ ปากเขียวปากสั่นตัวสั่นนะยังทำตลกให้เราดูอะตอนประมาณตี 3หรืออะไรเงี้ยคือแบบประทับใจมากเลยซีนที่กินไอ้ข้าวซอย
ข้าวซอย
ฝนตกมาคือเนี่ยแหละประทับใจเรื่องแบบนี้นี่มุมญาญ่ามุมโดนัทนี่โอ้โหประทับใจความเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่สุดท้ายทั้งกองไม่มีผู้หญิงเลยเฮ้ย เห็นโดนัทเป็นผู้ชายไปแล้ว คือเราจะบอกว่าไม่มีผู้หญิงก็ถูกแล้วไงเขาก็เลยเป็นผู้หญิงคนเดียวในหมู่ซีลทั้งหมดรวมนี้แน่นอนเรารอยยิ้มเขาเนี่ยคือเราแบบถ้าเราเป็นผู้หญิงเราละลายไปแล้วเนี่ยเราแบบนี่ก็จะละลายเนี่ยย้วยเลย <laughs> แบบรอยยิ้มแบบใสซื่อบริสุทธิ์แบบจริงใจทุกอย่าง take care ดูแลพี่เอกครับนู่นนี่อะไรเดี๋ยวผมทำให้ทุกคนเนี่ยมีน้ำใจต๊อกก็เช่นเดียวกันประทับใจอย่างนี้แหละสรุปแล้วทีมงานนี้สุดยอดมีความสุขมากที่ได้ร่วมงาน
มีความพร้อม
โดนัทเหมือน
เพราะว่าทีมงานนะคะทำให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันและได้ใช้เวลาด้วยกันทั้งในแง่ของการรู้จักตัวละครแล้วก็รู้จักกันและกันมันก็เลยทำให้การทำงานแบบง่ายมากค่ะ
มันเหมือนกับมันเป็นการสะท้อนเหตุการณ์จริงๆอีกครั้งหนึ่งเลยผมว่าถ้าเสริมกับพี่ๆทุกคนที่พูดนะ
เรามองว่าจะมีสักกี่ครั้งที่คนทั้งโลกเนี่ย ร่วมแรงร่วมใจทำให้คนอื่น โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนทั้งโลกนะทั้งโลกนะแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งโลกกำลังเอาใจช่วยมันมีไม่กี่ครั้งหรอกเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ควรจะรำลึกถึงอีกครั้งหนึ่งว่าครั้งหนึ่งมันเคยมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งเนี่ยทำสิ่งดีงามสิ่งนี้นะเกิดขึ้นดูเถอะมีอะไรมากมายแม้ว่าเราจะรู้ตอนจบแล้วก็ตามในรายละเอียดมีอีกเยอะแยะนะเวอร์ชันนี้เน้นทางภาคเมืองไทยเขาให้ความสำคัญกับความเป็นไทยนะ คนเขียนบทแม้ว่าจะเป็นฝรั่งนะ showrunner แต่ว่าจะบอกให้ว่ามีหลายอย่างซึ่งคนไทยอย่างเราเนี่ยยังนึกไม่ถึงเลยว่าอันนี้เนี่ยฝรั่งคิดฝรั่งเอามาเติมให้
สำหรับถ้ำหลวงนะครับภารกิจแห่งความหวัง Thai Cave Rescue นะครับ Limited Series จาก Netflix ก็อยากให้ คนไทยทุกๆคนได้มีโอกาสได้ดู การบอกเล่าบอกผ่านประสบการณ์ที่ไม่ใช่เรื่องราวเฉพาะของคนไทย แต่เป็นเรื่องราวของชาวโลกมนุษย์ทุกคน ควรจะได้ย้อนมารำลึกถึงเหตุการณ์ที่มันงดงาม แล้วก็เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์เต็มไปด้วยทางแยกทางสามแพร่งของการเลือก ซ้ายหรือขวาทุกๆการตัดสินใจมีผลต่อชีวิต แล้วก็ความหวังของเรียกว่าคนทั้งโลกเลยครับ เป็นภาพความงดงามที่ ครั้งหนึ่งมนุษย์เราได้ก้าวข้ามพรมแดนของภาษาและวัฒนธรรมและความเชื่อ มาทำให้สิ่งนี้มันลุล่วงไปได้อย่างงดงามและน่าจดจำจริงๆครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงบีมนะคะโดนัทก็จะนึกถึงฉาก ในซีรีส์นะคะ ตัวพิมพ์เนี่ยค่ะเป็นตัวละครที่รู้สึกผิดมาตลอด เพราะว่าเขาไม่ได้ปิดถ้ำแล้วก็อุทยานเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเขาอะค่ะโดนัทก็จะต้อง make sure ว่าน้องๆทั้ง 13 คนเนี่ยจะต้องออกมา ก็จะมี dialogue ที่โดนัทพูดกับญาญ่าหรือพูดกับพี่เอกบ่อยมากว่าแบบ I have to make sure they get out แล้วก็ at the end of the series อะค่ะ มัน happy ending ใช่ไหมคะ แต่ว่าในชีวิตจริงอะ น้องบีมเขาไม่สามารถทำได้ ซึ่งมันก็สะท้อนบางอย่างกับเรานะคะ ว่าชีวิตมันสั้นมาก เพราะฉะนั้นแบบ รักกันดีกว่า แล้วก็ใช้ทุกวันให้มันมีความหมาย มันมีคุณค่าค่ะ
22 กันยายนนี้ครับ กว่า 190 ประเทศทั่วโลกครับผม
ที่ Netflix นะคะ
พร้อมกันครับ
ฝากด้วยค่ะ Thai Cave Rescue ค่ะ
Netflix Limited Series ความหวัง เย้